ตรงนี้นะครับก็คือนั่งกระเช้านะครับไปที่ถ้ำฟูหลงต้งนะครับที่อู่หลงเมืองฉงชิ่ง ตอนนี้คืออุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ อันนี้จะเป็นถ้ำฟูหลงต้งนะครับที่เมืองอู่หลงนะครับ โปรแกรมนี้คือโปรแกรมฉงชิ่ง ตอนนี้คืออากาศดีมากๆเลยนะครับ สิบแปด องศาก็คือใส่เสื้อหนาวแบบบางๆ ไม่ต้องแบบเสื้อแบบโฮสขนโปงขนเป็ดขนมิ้งอะไรไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ อันนั้นคือไปใส่ที่ฮาบินนะครับ ตรงนี้คือบรรยากาศข้างในนะครับ ก็มีประดับฟงประดับไฟสวยงามนะครับ ลูกค้าไปทริปนี้บอกเลยว่าประทับใจกันทุกคน วันนี้ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ำนะครับ อู่หลงต้งนะครับ ที่เมืองอู่หลงนะครับฉงชิ่งนะครับ โปรแกรมนี้ก็คือหลายๆคนไปแล้วก็ประทับใจนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทัวร์จะไม่ค่อยจัดไปที่นี่เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะไปหลุมฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ฉงชิ่งเนาะ อันนี้ก็คือเราก็จัดให้พิเศษนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับ MADELA TRAVEL จัดหนักจัดเต็มนะครับ ทุกโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ รับรองว่าคุณไปแล้วนะครับ กินอิ่มนอนหลับสบายหลับฝันดีแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของถ้ำที่เราจะเข้าไปชม เนาะก็สวยงามนะครับ ฝากด้วยอย่างเงียบอย่าง